อืม นี่ไงนี่ไง headshot ห้อง สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับรายการ Koonfamemiekungz และ mod pixelgun นะครับ ซึ่งมันก็เป็น mod ปืนนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่ามีปืนอะไรบ้างครับ ก่อนอื่นก็จะเป็นปืนพกธรรมดากากานะครับ ซึ่งอุปกรณ์ก็ใช้ตามนี้เลยครับ iron สอง stick หนึ่ง แล้วก็นี่หนึ่งนะครับ อือฮึ อยู่ไหนวะ ไอ้สัส เอ้ย iron สองเอ้ยไม่ใช่ gunpowder ครับ จะเป็นกระสุนนะครับ ไม่ใช่ gunpowder ผมจำผิด มันก็ปืนมันปืนที่ระยะการยิงมันก็โคตรไกลเลยครับ แต่โดนบล็อกเท่านั้นนะครับมันถึงจะยิงออกไปไม่งั้นมันไม่นี่ กลัวมันจะแหลกตรงเสียงปืนอะ ไอ้สัส เฮ้อ ปืนนี้เว้ย ต่อไปนะครับอันนี้ไม่มีฟิลแน่นอน อันนี้ผมหยิบของถูกแน่นอน อันนี้มันก็คือปืน shotgun นะครับ แต่ผมว่าปืนหลังๆแม่งแรงกว่า shotgun อีก นี่อ้อนี่ไงได้แล้ว นี่ เยี่ยมเยี่ยม ค้าอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับอันนี้ ระยะการยิงและความแรงมันจะแบบ แรงกว่านี้ แต่มันก็ยังไม่เท่า เก็บไปก่อน เออกล่องนี้เว้ย ต่อไปก็จะเป็นปืน candy นะครับ ผมเรียก candy กัน นี่ครับเห็นไหมครับคราฟอย่างนี้ครับ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ ยิงได้ไกลมากครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับไปถึงนู่นเลย แต่ ฟ้าไม่ยังมีฟ้าแหละครับ คือนี่ก็เป็นมอดใหญ่มอดหนึ่งนะครับ ที่ผมหามาลง โอ้โห ต่อไปก็จะเป็นปืนสุดท้ายแล้วนะครับ ปืนนี้ใช้ทรัพยากรค่อนข้างเปลืองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือนี่ มันไม่เป็น มันไม่จำเป็นต้องใช้กระสุนนะครับ มันใช้แค่ตอนคราวครับนี่ครับ คือเวลายิงมันไม่ต้องใช้กระสุนปืนผมยังงงอยู่เลย